สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูใบแมงลักนะคะ ดูไบก็มีแมงลักเด้อค่ะเด้อ หรือว่าบ้านข่อยเอิ้นผักอีตู่เด้อจ้ะ ผักอีตู่พันธุ์ก็มาจากเมืองไทย พันธุ์ก็เอามาจากไทยนะคะ เอามาปลูกที่ดูไบค่ะ สวยไหมคะ งามบองามบอผักอีตู่กินกับอันข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาปลา หรือบ้านข่อยเอิ้นน้ำยาปลาร้าน้ำยาปลาแดกบ่แม่นน้ำยากะทิเนาะค่ะเนาะแซ่บเด้อยามเฮ็ดข้าวปุ้นก็มาเก็บนี่แหละ ไปใส่ไปกินกับผักอีตู่เนาะค่ะเนาะคือว่าคนไทยเรียกว่าใบแมงลัก คนภาคกลางเนาะเอิ้นใบแมงลักเนาะคนภาคกลางเรียกว่าใบแมงลักนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ